ความเดือดร้อนทุกข์ยากของราษฎรอยู่ในพระเนตรพระกรรณและพระราชหฤทัยเสมอ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรให้มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากปัญหาความทุกข์ยากทั้งปวง โครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ รวมทั้งสิ้น 15 โครงการใน 11 จังหวัดจึงเกิดขึ้น โดยในเบื้องต้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างโครงการต้นแบบจำนวน2พื้นที่ คือ ตำบลดงเค็ง อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น และตำบลหนองฝ้าย อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลหนองฝ้าย อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2565 ซึ่งพื้นที่อำเภอเลาขวัญเป็นหนึ่งใน5อำเภอของจังหวัดกาญจนบุรีที่ได้ชื่อว่าเป็นอีสานภาคกลาง ที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำมาเป็นเวลาหลายปี เป็นพื้นที่ราบเชิงเขา ไม่มีแหล่งน้ำและระบบชลประทาน ราษฎรได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากมีน้ำไม่เพียงพอสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร จึงเหมาะสมที่จะเป็นโครงการต้นแบบในโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่ แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในระยะต่อไป กรมทรัพยากรน้ำบาดาลจะดำเนินการจัดทำแผนงานโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งเพื่อให้ความช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่อื่นๆอีกจำนวน 13 แห่ง ครอบคลุม 10 จังหวัด ดังนี้ พื้นที่ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่ตำบลก้อ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน พื้นที่ตำบลสายนาวัง อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ พื้นที่ตำบลนามะเขือ อำเภอปลาปาก พื้นที่ตำบลโพตาก และตำบลนาทราย อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม พื้นที่ตำบลพยุ อำเภอพยุ จังหวัดศรีสะเกษ พื้นที่ตำบลบางแก้ว อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา พื้นที่ตำบลโพรงอากาศ อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา พื้นที่ตำบลห้วยกระเจา อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี แห่งที่1และแห่งที่2 พื้นที่ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม พื้นที่ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี และพื้นที่ตำบลเกาะนางคำ อำเภอปากพะยูน จังหวัดพัทลุง